นาวาภิกขาจารย์ ด้านหลังวัดป่าเลไลยก์ก็จะมีสวนกล้วย มีการไส่บาตรทุกวันเสาร์วันอาทิตย์เวลา 1 โมงเช้า ใครมีโอกาสก็เชิญมาร่วมบุญมาไส่บาตรทางเรือทางน้ำ การทำบุญถวายอาหารบิณฑบาตตอนเช้าถือว่าเป็นการเริ่มต้นของชีวิตในแต่ละวันในทางที่ดี เมื่อทำบุญแล้วจิตใจก็แจ่มใส ตามหลักพุทธศาสนาถือว่าชีวิตเราที่มีความสุขมีความเจริญ ก็เนื่องจากบุญที่เราได้เคยทำมาตั้งแต่อดีตชาติ และบุญปัจจุบันนั่นเอง การให้ทานก็ทำให้เรามีทรัพย์สมบัติไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จน มาเกิดก็เป็นผู้ที่ไม่น้อยหน้าใคร รักษาศีลก็ทำให้เรามีอายุยืน มีความอยู่รอดปลอดภัย ไม่เจ็บไม่ป่วย ฉะนั้นชีวิตคนเราที่เกิดมาบนโลกนี้ ก็จะต้องมีที่มาที่ไปของแต่ละคน ใครให้ทานถวายทานไว้มากเกิดมาชาตินี้ก็จะร่ำรวย ใครมีความอ่อนน้อมถ่อมตนก็จะได้เป็นใหญ่เป็นโต ใครเป็นผู้ที่มีการรักษาศีลเจริญภาวนาก็จะมีสติปัญญา บุคคลผู้ฉลาด รักลูกรักหลาน ก็ควรที่จะชวนลูกชวนหลานไปทำบุญไส่บาตร จะได้มีบริวาร เกิดชาติหน้าก็จะได้ไม่เหงา มีพวกมีพ้อง ทำให้ชีวิตมีครอบครัวมีความสุข ไม่รวยแบบอ้างว้างเปล่าเปลี่ยว การถวายทานก็มีหลักอยู่ว่า หนึ่ง บุพเจตนา คือก่อนถวายก็มีความกระปรี้กระเปร่าตั้งอกตั้งใจ สอง มุญจนะเจตนา คือขณะถวายทานก็มีความปลื้มใจ เต็มใจ ปิติใจ อปราประเจตนา ก็หมายถึงถวายทานไปแล้วไม่เสียดาย มีความปลื้มปิติใจ อิ่มเอมใจ บุญก็จะให้ผลเราเต็มเม็ดเต็มหน่วย ฉะนั้นบุคคลผู้ฉลาด เมื่อได้มาสู่โลกนี้แล้ว ก็จะไม่ปล่อยโอกาส ปล่อยความโชคดี ที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี้ลอยผ่านไป ก็จะต้องรีบขวนขวาย สร้างบุญสร้างบารมี เพื่อต้องการที่จะให้ชีวิตและครอบครัว มีแต่ความเจริญ มีแต่ความก้าวหน้า มีความสุข ก็ขออำนาจบุญกุศลที่ญาติโยม หน่วยงานราชการต่างๆ หรือชาวบ้านที่ได้ทำบุญไส่บาตร จงเป็นเหตุให้มีความเจริญ มีความก้าวหน้า มั่งมีศรีสุข มีความอยู่รอดปลอดภัย อายุมั่นขวัญยืน เจริญด้วยลาภยศ สุขสรรเสริญด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ เจริญพร